I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So we'll
สวัสดีครับนักเรียน เราเดินทางมาถึงในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบกันแล้วนะครับ วันนี้ครูออยจะสอนในเรื่องของช้อนกลางสร้างสุขภาพครับ อ่านเพิ่มเติมความหมาย ดีซ่าน คือ ชื่อโรคซึ่งเกิดกับผู้ป่วยที่มีสารสีชนิดหนึ่งในน้ำดี ซึ่งเรียกว่าบิลิรูบิน ไปปรากฏในเลือดสูงกว่าระดับปกติในคนธรรมดา ทำให้ผู้ป่วยมีอาการตัวเหลือง บรรเลง ทำเพลงด้วยเครื่องดุริยางค์ให้เป็นที่เจริญใจ ผะอืดผะอม อาการที่รู้สึกคลื่นไส้ พิสูจน์ มุ่ง ชี้แจงให้รู้เหตุผล โรแมนติก เกี่ยวกับเรื่องรักใคร่ แสดงความรัก วัคซีน ผลิตผลที่ประกอบด้วยเชื้อไวรัส หรือแบคทีเรียที่ถูกฆ่าหรือทำให้มีฤทธิ์อ่อนแรงจนไม่เป็นอันตราย สำหรับฉีดเข้าสู่ร่างกายเพื่อกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันโรค ซึ่งเกิดจากเชื้อนั้นๆ สาธารณสุข ชื่อกระทรวงที่อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับแพทย์ การสาธารณสุข การควบคุมอาหารและยา รวมทั้งสิ่งที่อาจเป็นพิษหรือเป็นภัยแก่สุขภาพ สุขภาพจิต ภาวะที่เกิดจากจิตใจ หน่วยการเรียนรู้ที่สิบ ช้อนกลางสร้างสุขภาพ บทนี้บอกให้ทราบเรื่องสุขภาพอย่าวางใจ ป่วยแล้วเป็นเรื่องใหญ่ ช้อนกลางใช้ปลอดภัยดี การพูดเชิงวิจารณ์มีหลักการฟังเข้าที ปฏิเสธโต้แย้งนี้ ย่อสรุป ความตามประสงค์ เรามาอ่านเรื่องกันนะครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่พ่อแม่จะพาภูไปงานแต่งด้วย งานนี้เจ้าสาวคือน้าแตง ซึ่งเป็นญาติทางแม่ ได้เอ่ยปากชวนภูด้วยตัวเอง ภูดีใจจนหน้าบานเป็นจานเชิง ที่จะได้ไปงานนี้อย่างเต็มภาคภูมิ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจัดงานอย่างสมฐานะ และถูกต้องตามประเพณี ภูตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นผู้คนแต่งตัวสวยงาม เป็นการให้เกียรติคู่บ่าวสาว วงดนตรีบรรเลงเพลงอย่างไพเราะ สถานที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ มีโต๊ะรับประทานอาหารหลายโต๊ะ ด้านหนึ่งของห้องจัดเลี้ยง มีโต๊ะวางอาหารเป็นแนวยาว มีอาหารนานาชนิด ทั้งคาว หวาน และผลไม้ที่ตกแต่งประดิษฐ์ประดอยไว้อย่างสวยงาม แขกที่มาร่วมงานต่างทยอยเข้านั่งที่โต๊ะ เมื่อได้เวลาพิธีกรเชิญแขกทุกคนร่วมรับประทานอาหาร โดยเชิญสุภาพสตรีและเด็กตักอาหารก่อน ทุกคนจะเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ หยิบจานที่หัวโต๊ะแล้วเดินตักอาหารที่ตนชอบ แม่บอกกับภูว่าการกินเลี้ยงแบบนี้เรียกว่าบุฟเฟ่ต์ ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง ควรตักอาหารให้พอดี พออิ่ม อย่าตักมากจนล้นจาน กินไม่หมดต้องเหลือทิ้ง เสียดายของด้วย อายคนด้วย เขาจะมองว่าเราเป็นคนตะกละเห็นแก่กิน ถ้ายังไม่อิ่ม ก็ไปตักใหม่ได้ ภูสะกิดให้แม่ดูชายคนหนึ่ง ซึ่งเข้ามาแทรกแถวตักอาหารหลายๆอย่างจนพูนจาน ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นอาหารชนิดใดบ้าง แม่ครับ ทำไมเขาไม่เข้าแถวแล้วตักอย่างนั้น เขาจะกินหมดหรอครับ ภูถามแม่ นั่นน่ะสิ แซงแถวผู้หญิงกับเด็กอย่างนี้ ไม่ใช่สุภาพบุรุษเลย ภูอย่าทำอย่างนี้นะลูก ตักอาหารแบบนี้เหมือนกับว่าจะไม่เหลือให้คนข้างหลังกิน คนอย่างนี้ไม่มีมารยาท เป็นพวกเห็นแก่ตัว แม่กระซิบตอบเบาๆ แม่กับภูตักอาหารอย่างละนิดละหน่อย พอรวมกันจะ พอรวมกันในจานก็ดูมากเหมือนกัน แต่สองคนแม่ลูกคิดไว้แล้วว่า ประมาณนี้ แค่นี้จะรับประทานได้หมด พ่อออกไปตักอาหารทีหลัง เมื่อเห็นว่าสุภาพสตรีและเด็กเข้าไปนั่งที่แล้ว เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ภูขอเข้า ภูขอไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งอยู่นอกห้องจัดเลี้ยง ต้องเดินผ่านระเบียงที่มีโต๊ะอาหารแยกมาเพียงโต๊ะเดียว มีทั้งคนนั่งและคนยืนรับประทานกันเป็นกลุ่มใหญ่ ส่งเสียงเอะอะเฮฮา บนโต๊ะเต็มไปด้วยจานที่มีอาหารพูนจาน ภูเห็นพี่ศิลป์เพื่อนบ้านและคนที่แซงแถวอยู่ที่โต๊ะนั้นด้วย แต่ละคนใช้ช้อนของตนเองตักอาหารจากบนโต๊ะ บางคนใช้ช้อนเสร็จก็วางพาดไว้ที่ขอบจาน บางคนเลียช้อนจนเกลี้ยงก่อนวาง แก้วน้ำก็มีเพียง สองถึงสาม ใบใช้เวียนกัน ภูเดินผ่านที่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกผะอืดผะอม คิดว่าจะไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง แต่พอกลับจากห้องน้ำเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงภูก็ลืมเรื่องที่จะพูดเสียสนิท เพราะมัวแต่เพลินฟังคำกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาว และคู่บ่าวสาวกล่าวขอบพระคุณแขกผู้ มาเป็นเกียรติ ทุกคนออกจากงานเลี้ยงด้วยความรู้สึกยินดีกับคู่บ่าวสาว บ้านของภู กับบ้านของพี่สินอยู่ติดกัน ทุกวันภูจะได้ยินเสียงกีตาร์ที่พี่สินดีดเป็นเพลงเพราะๆดังข้ามรั้ว แต่เมื่อ สี่ถึงห้า วันมานี้ภูไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยจนกระทั่งแม่ไปพบป้าสร้อยแม่ของพี่สินที่ตลาดจึงได้ทราบว่าพี่สินป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคไวรัสตับอักเสบเอ พ่อกับแม่ไปเยี่ยมพี่สินทันทีที่ทราบข่าว โรคไวรัสตับอักเสบนี่เป็นอย่างไรครับพ่อถามภูถามพ่อ โรคตับอักเสบหรือดีซ่านเกิดจากการอักเสบของเซลล์ตับ ทำให้ตับทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือทำงานได้น้อยลงโรคนี้เกิดจากหลายสาเหตุแต่ส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ เอ หรือ บี โชคยังดีนะที่พี่ศิลป์ติดเชื้อไวรัส เอ พ่อตอบ พี่ศิลป์มีอาการยังไงหรือครับพ่อถึงได้รู้ว่าเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ เอ ผู้ภูซักต่อ เห็นป้าสร้อยบอกว่าหลังจากไปงานแต่งพี่ศิลป์มีไข้ปวดเมื่อยตามตัว อ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้ อาเจียนปัสสาวะสีเข้ม มีไข้ตาเหลืองตัวเหลืองปวดท้องบริเวณชายโครงขวา โชคดีที่ป้าสร้อยรีบนำส่งโรงพยาบาลตั้งแต่แรก หมอสั่งตรวจเลือดพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเอ คงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวันแม่ตอบแทนพ่อถ้าติดเชื้อไวรัสซีและก็เป็นโรคตับแข็งหรือมะเร็งในตับเชียวแหละพ่อเสริม แล้วโรคนี้ยังติดต่อได้ยังไงภูจะเป็นไหมครับภูถามด้วยน้ำเสียงกังวลภูไม่เป็นหรอกแม่ปลอบ โรคนี้จะติดต่อกันได้ง่ายที่สุดทางเลือดอาหารและน้ำลายถ้าเราล้างมือกินก่อนอาหาร ก่อนกินอาหารทุกครั้งเลือกอาหารและน้ำดื่มที่สะอาด ที่สำคัญคือใช้ช้อนกลางตักอาหารไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกับใคร ถ้าทำได้แค่นี้ก็ป้องกันโรคเบื้องต้นได้แล้วหรือจะฉีดวัคซีนป้องกันก็ได้ ภูนึกย้อนกลับไปเมื่อวันงานแต่งของน้าแตง พี่เห็นพี่สินกินอาหารร่วมกับเพื่อนๆแล้วยังรู้สึกผะอืดผะอมไม่หายภูเลยเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง เมื่อสมัยพ่อยังเด็กๆก็เคยทำแบบนี้ พ่อเล่าให้ฟังบ้าง ใครเตือนก็ไม่เชื่อ กลัวเพื่อนว่าไม่เป็นลูกผู้ชายขี้ขลาดตาขาว ทำเป็นอนามัยจัดพ่อจึงป่วยบ่อย ติดหวัดจากเพื่อนงอมแงม อาจเพราะไปกินอาหารร่วมกับคนที่เป็นโรคนี้ไม่โดยไม่รู้ตัว พ่อเลยกลัวตั้งแต่นั้นมา พอกันทีสำหรับการกินที่ใช้ช้อนร่วมกัน พ่อหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มก่อนจะพูดต่อว่า การเป็นลูกชายที่แท้จริง ต้องรู้จักแยกแยะ ถ้ารู้ว่าอะไรเป็นอันตรายต่อตนเองแล้ว ไม่ควรเอาชีวิตหรือสุขภาพไปเสี่ยง จำไว้นะภู พ่อสำทับลูกชายคนเดียว พ่อพูดถูกแน่นอน ภูคิด แล้วลูกเจ็บไข้ได้ป่วยทีไร คนที่เดือดร้อนเป็นกังวลมากที่สุดก็คือ พ่อกับแม่ เสียทั้งสุขภาพจิตและเงินค่ารักษา ภูฟังเรื่องพี่สินแล้ว คิดว่าตนเองโชคดีมาก ที่ทุกคนในครอบครัวมองเห็นคุณค่าการใช้ช้อนกลาง แม้แต่ในบ้านของภูเอง ครอบครัวเดียวกันแท้ๆ ยังใช้ช้อนกลางและแก้วน้ำเฉพาะตัว แม่บอกเสมอว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นโรคอะไรแอบแฝงอยู่ กว่าจะรู้อีกทีก็ไม่สบายแล้ว เพราะฉะนั้นการป้องกันจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด พ่อของภูพูดอยู่เสมอว่า คนที่ไม่ใช้ช้อนกลาง คือคนเอาแต่ความสะดวกสบายของตนเองเท่านั้น ไม่คิดว่าคนอื่นจะได้รับผลจากการกระทำของตัว โดยแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่น เวลาภูไปรับประทานอาหารนอกบ้าน บางร้านใหญ่โตมีชื่อเสียง แต่ไม่มีช้อนกลางมาให้ เมื่อแม่ขอช้อนกลาง บริกรทำหน้างงไม่ไม่เข้าใจว่าช้อนกลางคืออะไร แม่ต้องบอกอีกว่า ขอช้อนใส่จานอาหารทุกจานด้วยนะ พ่อเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องคิดไม่ถึง เมื่อครั้งพ่อและเพื่อนๆไปตรวจงานที่ต่างจังหวัด พ่อแวะไปรับประทานอาหารที่ร้านข้างทางแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ใหญ่โตอะไรมากนัก แต่จานอาหารทุกจานจะมีช้อนกลางเพียงพ่อเอ่ยปากชม ป้าเจ้าของร้านยิ้มปากกว้างและพูดว่าก็เพื่อป้องกันโรคติดต่อไงจ๊ะ งานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนบางแห่งไม่มีช้อนกลางมาให้ทุกคนจะได้จานถ้วย ช้อนและตะเกียบเท่านั้น ถ้าครอบครัวของภูไปร่วมงานด้วยพ่อหรือแม่มักจะเสียสละช้อนกลางตัวเองเป็นช้อนกลาง ช้อนของตัวเองเป็นช้อนกลาง โดยแจ้งให้สมาชิกในโต๊ะทุกคนทราบช้อนกลางคันนี้ใช้ตักกับอาหารทุกจานได้ไม่เป็นไม่เป็นไรแค่เปื้อนอาหารไม่ได้เปื้อนน้ำลาย แต่ยังมีบางคนที่ไม่ให้ความร่วมมือ ภูนั่งดูละครโทรทัศน์หลังข่าวกับพ่อแม่ ละครเรื่องนี้สนุกมากคนติดกันทั้งเมือง วันนี้เป็นวันตอนที่พระเอกพานางเอกมารับพาออกมารับประทานอาหารค่ำดูสิครับภูชี้ไปที่จอภาพไม่มีช้อนกลางเลยสักจานแล้วเขาจะกินกันยังไงแล้วภูก็ได้คำตอบพระเอกและนางเอกก็ใช้ช้อนของตัวเองตักอาหารไปคุยไปแต่แต่แล้วตอนหนึ่งภูส่งเสียงร้องออกมาโดยไม่รู้ตัวอ้าว จะไม่ให้ร้องได้ยังไงในเมื่อพระเอกใช้ช้อนตัวเองตักน้ำแกงมาซดครั้งหนึ่งแล้วป้อนนางเอกต่อพ่อแม่หัวเราะขำท่าทางที่แสดงความรังเกียจของภูภูคิดว่าละครตอนนี้ไม่น่าจะใช่รักโรแมนติกแล้วแต่น่าจะเป็นรักทรหดมากกว่า เฮ้อน่าสงสารนางเอกเสียจริง คงจะเป็นเรื่องอ่าเรื่องน่าเศร้าของคนในครอบครัวหากความสนุกสนานและการไม่คิดมากของเราในการรับประทานอาหารแล้วทำให้ติดโรคเพียงเพราะเราไม่ใส่ใจเรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญยิ่ง อย่างช้อนกลางเท่านั้นเอง ช้อนกลางสร้างสุขภาพจริงๆ แบบฝึกหัดนะครับกิจกรรมชวนกันคิดช่วยกันตอบให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจำนวนห้าข้อลงใส่สมุดแล้วหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์วิชาภาษาไทยครูออยเช่นเดิมครับ ข้อที่หนึ่งนักเรียนเคยมีประสบการณ์ไปงานเลี้ยงหรือไม่ ไปในโอกาสใดและเป็นงานเลี้ยงแบบใดข้อที่หนึ่งนักเรียนจะได้ตอบเป็นสามคำถามนะครับคำถามแรกนักเรียนเคยมีประสบการณ์ไปงานเลี้ยงหรือไม่ตอบแค่ว่าเคยมีหรือไม่เคยมี สอง ไปในโอกาสใด สาม เป็นงานเลี้ยงแบบใด ข้อที่สองในชุมชนของนักเรียนมีการจัดเลี้ยงแบบโอกาสใดบ้างในโอกาสใดบ้าง นักเรียนอาจจะตอบมาเป็นข้อๆก็ได้นะครับตัวอย่างเช่น หนึ่ง งานมงคลสมรส สอง งานอุปสมบทเป็นต้น สาม การเป็นลูกชายที่แท้จริงต้องรู้จักแยกแยะหมายความว่าอย่างไร สี่ ช้อนกลางสร้างสุขภาพช่วยสร้างสุขภาพได้อย่างไร ห้า ในครอบครัวของนักเรียนมีคุณค่าการใช้ช้อนกลางหรือไม่เพราะเหตุใด
I love me, I love me, I love me.